โดยชาวบ้านคุยแพงตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยนะครับประสบปัญหาน้ำพองเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมไร่นาเสียหายเป็นจำนวนมาก นี่คือสภาพน้ำล่าสุด ที่ผมมาถ่ายทำวิดีโอ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที โดยชาวบ้านได้นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากไร่นาเพื่อที่จะมารวมไว้ยังจุดเดียว นี่คือฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามกับบริเวณนี้ก็คือทุ่งนา ที่กำลังข้าวออกรวงเขียวขจีพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า น้ำยังมาไม่ถึงครับ
ชาวนาก็ดีใจแล้วน้ำลดลงหลายเนี่ยครับ
ท่วมครับท่วมแน่เนาะ
ครับครับ ทางบ้านประเดิดสมรงไปทางคุณก็ขาดลงไปทางบ้านหนองบัวแล้วครับ
ตอนนี้สูบน้ำออกติ
หน้าตรงนี้เขาจะปัดอ้อมไปสู่บอกตรงนี้ครับนี่ลอยก็ไรนี่
โอ้ ติ
ครับ
ให้มันมารวมอยู่ตรงนี้ซะเนาะ
มันลงกันลงน้ำมันนี่มันรับน้ำน้ำพองนะครับ ลงไปซี่พุ่นเราตกลำน้ำพองตกซี่ ตัวนี้มันจะเขียนอุบลรัฐพุ่นเราเส้นนี้
ผมจะเดินทางออกจากบ้านคุยแพงตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยครับเพื่อไปดูความคืบหน้าในการซ่อมพนังกั้นน้ำที่บ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้งเป็นเป้าหมายต่อไป